สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณผู้ชมนะคะ กลับมาพบกับเราสองคนในรายการ Lady Nine Beauty Surprise สวยเซอร์ไพรส์ให้ในสิ่งที่คุณเลือกนะคะและแน่นอนรายการของเราถึงแม้ว่าจะเปลี่ยนเวลามาเช้าขึ้น
สวยเซอร์ไพรส์ให้ในสิ่งที่คุณเลือกค่ะ อ่า
เป็น เก้าโมงถึง เก้าโมงครึ่งนะคะ แต่ว่าสาระในรายการรวมไปถึงความรู้เทคนิคที่สาวๆ
ค่ะ อืม
จะเอาไปเปลี่ยนแปลงตัวเองให้สวยและดูดีขึ้นเนี่ย
ถูกต้อง ค่ะ
มีมากขึ้นกว่าเดิมด้วยค่ะ
ใช่ธีมในรายการของเราในแต่ละเดือนก็จะเปลี่ยนแปลงไป ซึ่งเดือนเดือนนี้เป็นเดือนแห่งความรักสังเกตดูชุดของเราสองคน
ใช่ หวานแหววมาก
หวานแหววมากค่ะ ก็มีคู่รักนะคะที่เขาได้ไปได้รับความประทับใจ
ค่ะ
สามคู่แรกเป็นยังไงกันบ้าง
ค่ะ ซึ่งทั้ง สาม คู่นะคะก็ได้ไปดินเนอร์กันแบบหวานมาก
ค่ะ
ๆ เลยนะคะ ที่ร้าน Y Village ชั้น G The Shop Grand Rama ไนน์ด้วยทั้ง สาม คู่แล้วคู่นี้ก็เหมือนกันคู่ที่
อืม
สี่ ของเรา
จะเป็นยังไงบ้างต้องติดตาม
ใช่แต่ก่อนอื่นที่จะได้ไปดินเนอร์ก็ต้องมาเปลี่ยนแปลงตัวเองมาเซอร์ไพรส์กันก่อน
ค่ะ อาใช่คุณผู้ชมทางบ้านก็เหมือนกัน
ค่ะ
ร่วมเซอร์ไพรส์ง่ายๆเลยนะคะ อยากจะดูแลเส้นผมก็สมัครเข้ามาในด้านของทรงผม
ค่ะ
รูปร่างแฟชั่น การแต่งหน้าหรือว่าการแต่งตัว ห้า Beauty Section สมัครเข้ามาเยอะๆเลยนะคะ
ใช่
ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช lady nine official ค่ะ
ง่ายๆเลยนะคะ กรอกใบสมัครเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ส่งมาที่อีเมล
ค่ะ
lady nine mcot at gmail dot com นะคะ หรือว่าจะส่งตามที่อยู่ด้านล่างของรายการเราที่ขึ้นให้นะคะ
อา ถูกต้องค่ะ
แล้ววันนี้จะมาเปลี่ยนแปลงตัวเองในด้านไหน
ด้านไหนเอ่ย
อยากจะทราบกันแล้วเรื่องอะไรไปชมกันเลยในช่วงใครอยากสวยค่ะ
ค่ะ
แหมอยากจะเห็นการเปลี่ยนแปลงตัวเองของ Lady Beauty ในวันนี้กันแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
อย่ารอช้าเลยเดี๋ยวไปพบกับกูรูกันก่อน ว่าวันนี้จะมาเปลี่ยนแปลงด้านไหนบ้าง จะสวยขึ้นขนาดไหนนะคะ ขอเรียนเชิญค่ะ คุณเพรียวสุริรัตน์สันตกฤตนะคะ Makeup Artist ประจำแฟนเพจเพรียวสุรี Makeup Artist ค่ะ
ค่ะ
คุณเพรียว สุริรัตน์สันตกฤต makeup artist ประจำ Facebook Fanpage เพรียวสุรี Makeup Artist
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ คุณเพียวสุรีวันนี้มาเป็นกูรูของเรานะคะ
ค่ะ ค่ะ
ถามกันก่อนเลยคำถามแรกว่าศิลปะของการแต่งหน้า จริง ๆแล้วมันคืออะไรเอ่ย
อืม
ศิลปะของการแต่งหน้าสำหรับเพียวสุรีนะคะ
ค่ะ
เหมือนเราแบบว่าทำจุดเอ่อที่สวยอยู่แล้วของผู้หญิง เรา present ออกมาให้สวยยิ่งขึ้น
อืม
และอะไรที่เป็นจุดด้อยจุดด้อย
อืม จุดด้อย
ค่ะ
อ่าเราก็ทำแบบว่าลบมันออกซะ
ค่ะ ค่ะ เอาง่ายๆว่าลบจุดด้อยแล้วให้กลายเป็นจุดเด่น
ใช
อา
่
ค่ะ
แล้วปัญหาของผู้หญิงส่วนใหญ่ที่คุณเพลสุรีเจออะค่ะ เวลาแต่งหน้าเองปัญหาส่วนใหญ่ที่เห็นคืออะไรเอ่ย
อืม
ก็คือเอ่อที่สำคัญเลยเป็นปัญหาเรื่องผิวค่ะคือผู้หญิงส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่ค่อยรู้เทคนิคหรือ
ค่ะ
อืมค่ะ
ว่า เอ่อการปกปิดที่ปกปิดปัญหาผิว ไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
อืม
สิวรอยกระหรือ
อืม
รูขุมขน
ว่าใช่รูขุมขนแล้วก็จะเป็นแบบว่าใต้ตาดำอะไรอย่าง
อะไรอย่างงี้ค่ะ
ค่ะ
เงี้ยค่ะ
โอ้โหนี่
อืม
อือหือ
เป็นปัญหาเลยนะหลายอย่างเลยเดี๋ยววันนี้ต้องแบบว่าติดตามแล้วก็เอาเทคนิคกลับไปใช้
ใช่ ถูกต้องค่ะ
นะคะแล้วอืม
แต่ว่ายังไม่อยากให้คุณเพรียวเขาบอกจนครบ
อ่าใช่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 
อาอยากจะให้เก็บแบบเซอร์ไพรส์หน่อยค่ะ
ได้เลย งั้นเดี๋ยวให้คุณเพรียวนะคะ ไปเตรียมตัวก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะไปพบกับ Lady Beauty แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะ
โอเค
ค่
คะขอบคุณ
ค่ะ
ะ
ค่ะ
ค่ะ เมื่อสักครู่นี้นะคะ เราก็ได้พบกับกูรูไปแล้ว ไม่ธรรมดามากๆ เพราะฉะนั้นคราวนี้นะคะเดี๋ยวไปดู
อ่ะ บุคคลสำคัญในรายการอีกคนหนึ่งค่ะ
ใช่ ถูกต้อง ซึ่งวันนี้เธอจะมีปัญหาอะไร เดี๋ยวไปเจอกับเธอกันเลยค่ะ กับคุณไว้นฤมลทองเฟือค่ะ
คุณไว้นฤมลทองเฝือ ผู้ที่ต้องการแต่งหน้าปกปิดรอยกระและจุดด่างดำเพื่อย้อนความหลังครั้งเมื่อแต่งงานใหม่ๆ
ก่อนอื่นต้องถามเลย
ว่าทำไมถึงมาสมัคร
ในรายการของเราใช่ค่ะ
แล้วก็เลือกเมคอัพ
ค่ะก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับผิวพรรณนะคะจะมีกระตรงบริเวณโหนกแก้มสองข้างนะ
ค่ะ อืม อ๋อคือปกติแต่งหน้าไหมเอ่ย
ไม่ค่อยค่ะเป็นคนไม่ค่อย
อืม
อืม
แต่งหน้าก็จะ
แต่ว่า
ค่ะ
ทาแป้งนิดหน่อยแล้วก็ทา
เวลา อ๋อแต่ว่าวันนี้ก็คืออยากที่จะเซอร์ไพรส์แฟนใช่ไหมคะ
ทาลิปนิดหนึ่ง ค่ะ
อยากจะให้สวยขึ้น
อืมค่ะ
ค่ะ
ต้องสวยขึ้นมากแน่นอนเพราะปกติเนี่ยไม่ค่อยแต่งหน้าพอเปลี่ยนแปลงตัวเอ่งปุ๊บเนี่ยนะ
ใช ค่ะ
แน่นอนว่าแฟนจะต้องแบบ
คือผู้หญิงของเราถ้าเกิดว่าไม่แต่งหน้าเนี่ยบางทีพื้นฐานสภาพผิวหน้าเนี่ยต้องโอเคก่อนนะพอเวลาแต่งไปมันก็จะยิ่งดูดี
โอ้ตะลึง อืม ค่ะ อืม ใช่
ค่ะ ซึ่งวันนี้ไม่น่าจะยากเนาะ
น้องบิวคะคุณไว้คะแอมเนี่ยตื่นเต้นแล้วเพราะว่าโครงหน้าคุณไว้สวยแต่งออกมาต้องสวยมากๆแน่นอนนะคะคุณผู้ชมห้ามพลาดเลยนะคะช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาดูกันว่าคุณไว้จะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้สวยขนาดไหนนะคะช่วงนี้พักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาพบกับสวยสร้างได้ค่ะกลับเข้าสู่ช่วงสวยสร้างได้นะคะคุณผู้ชมช่วงนี้แน่นอนว่าเราอยู่กับทั้งกูรูของเรานะคะแล้วก็รวมไปถึง
ค่ะ ใช่ เห็นด้วย ค่ะ ค่ะ ค่ะ
Lady Beauty ด้วยแล้วก็จะมาปฏิบัติการเปลี่ยนแปลงคุณไว้ Lady Beauty ของเราประจำสัปดาห์นี้ให้สวยแล้วก็ดูดีขึ้นนะคะแต่ว่าก่อนอื่นเลยต้องให้กูรูของเราเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
วิเคราะห์ก่อนว่าผิวหน้า
ของคุณไว้เป็นยังไงบ้างเอ่ย
ของคุณไว้เป็นยังไงบ้างแล้วปัญหาเนี่ยยากง่ายแค่ไหนในการที่จะแก้ไขนะคะ
ค่ะถ้าพูดถึงเรื่องของปัญหาของ Lady Beauty วันนี้ใช่ไหมคะ ก็จะมีแต่เรื่องกระบนใบหน้าค่ะ ซึ่งจะค่อนข้างสีเข้มอยู่เหมือนกันนะคะ แล้วก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน แต่ว่าปัญหาอื่นก็ไม่มีอะไรมาก ก็ค่อนข้างเป็นคนสภาพผิวที่โอเค แต่ว่าจะมีแห้งบ้างช่วง T-zone ค่ะ
แล้ววันนี้จะเลือกแต่งหน้าโทนสีประมาณไหนนะคะให้กับคุณไว้
ก็ที่ที่หลังจากที่แบบมองแล้วแบบเป็นสาวหวานนะคะ ก็เพียวสุรีจะเลือกแต่งแบบว่าสไตล์สีทองชมพูน้ำตาลอะไรโทนๆเนี้ย
ค่ะ อืมอืม
เราจะไปดินเนอร์กับแฟนเงี้ยค่ะก็อยากให้รายการบอกเทคนิคเกี่ยวกับการแก้ไขหรือลดปัญหาเกี่ยวกับทางด้านผิวพรรณสิวกระฝ้านี้ค่ะ
เดี๋ยวลงมือเลยก็ได้ค่ะกูรู
ค่ะ
นี่ค่ะเริ่มต้นนะคะเพียวจะลงแบบบำรุงผิวเป็น
ค่ะ
ค่ะ
มอยเจอไรเซอร์แบบว่าให้ความชุ่มชื้นแก่หน้านะคะเพราะว่า
อ่า
รู้สึกว่าผิวจะแห้งช่วง
ค่ะ
อืม
T-zone
บริเวณตรงกระเนี่ยค่ะที่มี
กระ
อือหือ
ปัญหาเนี่ยค่ะจะใช้อะไรในการแบบว่า
ค่ะ
ก
ปิด็
เป็นคอนซีลเลอร์ค่ะเพราะว่า
คอนซีลเลอร์
ค่ะ
กระเนี่ยมันเป็นสีดำใช่ไหมคะ เพียวก็เลยจะเลือกใช้สีแดงเพื่อกลบมันไปมันเป็นทฤษฎีสีที่หักล้างกันนะคะ กระสีดำใช้คอนซีลเลอร์สีแดง
คุณผู้ชมคะ ขั้นตอนต่อจากนี้กูรูของเราจะลงรองพื้นบนใบหน้าแบบบางเบาของ Lady Beauty ไปดูกันค่ะว่าผิวหน้าของเธอจะเรียบเนียนขนาดไหน
ลง foundation เสร็จแล้วลงรองพื้นเสร็จแล้วนะคะ
ค่ะ
ต่อไปเป็นขั้นตอนของคอนซีลเลอร์ค่ะใช้
ค่ะ คอนซีลเลอร์นะคะ
คอนซีลเลอร์
ใช้สีแดงนี้นะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนของการปกปิดปัญหาของ Lady Beauty
ใช่
อ๋อ
แล้วใช่ไหมเอ่ย
อือหือ
อ่าแล้วพอเราลงทางด้านคอนซีลเลอร์เสร็จแล้ว ปกปิดเรียบร้อย
อือหือ
ทั้ง
ค่ะ
รอยกระแล้วก็ใต้ตา ขั้นตอนต่อไปคืออะไรเอ่ย
ต่อ ขั้นตอนต่อไปการเป็นการสร้างมิติให้กับรูปหน้านะ highlight shading เพิ่มมิตินิดหน่อย เวลาแบบว่าออกเดทดินเนอร์อาจจะมีแบบถ่ายรูปจะได้เกิดมิติสวยหน้าแบบว่าได้ได้รูปขายหน้าเรียวขึ้นกว่าเดิม
shading ก็คือลงแถวนี้เนาะ
ใช่ค่ะใต้ใต้โหนก
นี่นะคุณผู้ชมเวลาลงเราต้องลงแถวใต้โหนกอ่า
อืมนี่ลองให้คุณไว้หันหันหันให้กล้องดูนะ คือตอนนี้ลงไปแล้วส่วนหนึ่งขวามือของคุณผู้ชมนะคะ คือฝั่งที่ลงแล้วจะเห็นว่าหน้าเนี่ยมนขึ้นกว่าอีกด้านหนึ่งก็คือทางด้านซ้ายที่ยังไม่ได้ลงใช่เรียวขึ้นนะคะ
คือเรียวขึ้นนะ
หวังว่าทางรายการจะ แนะเทคนิคการปกปิดริ้วรอยสิวฝ้ากุดกระจุดด่างดำ แล้วก็จะสามารถทำให้เราดูดีขึ้นได้ค่ะ
ลงอะไรต่อ
ต่อไปเป็นเฉดเอ้ยเป็นไฮไลท์ค่ะ
ไฮไลท์
ค่ะ
อือหือ
ค่ะ
ไฮไลท์คือสว่างกว่าเฉดเราหนึ่งเฉด
ก็ ใช่ ก็ตรงนี้
ปกติไฮไลท์เขาทากันตรงไหนบ้างคะคุณเปรียว
ก็จะเป็นตรงนี่ค่ะไฮไลท์ช่วงนี้ แล้วก็สันจมูก
ค่ะ
ค่ะ
ตรงนี้นะคะ แล้วก็จมูก แล้วก็ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาเป็นคนแต่งขึ้น
หลังจากนี้คือลงแป้งเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะลงแป้ง
แล้วแป้งขั้นตอนแรกเนี่ยก็คือลงสีเดียวกันหมดก่อนถูกไหมเอ่ย
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นแป้งฝุ่นนี่
คือเป็นแป้งฝุ่นมันไม่ได้แบบทำให้สีของหน้าเปลี่ยนไป
ค่ะ
มันจะไปเซ็ต
ค่ะ
อ่า
ตัวรองพื้น
อืม
ค่ะ
อ่างั้นถามเทคนิคในการลงเลยค่ะ
ค่
นี่เริ่ม
แบบนี้กด
ะ
เห็นการใช้
ลงไปใช่ไหมคะ
ใช่
ผู้การกดๆแล้ว
กดกดลงไป อย่าไปแบบปืดปืดมันจะเป็นแบบว่าเป็น
ค่ะ
ตามรอยเลย
รอยเป็นทางทางใช่
อ๋อ
เราค่อยๆกดกดลงไป
ก็อยากให้กูรูช่วยเนรมิตหนูให้เป็นเจ้าหญิงเพื่อไปเซอร์ไพรส์แฟนในค่ำคืนนี้
อะไรเอ่ยอายแชโดว์แบบเหมือนเนื้อครีมอะค่ะเดี๋ยวจะลง
อายแชโดว์เนื้อครีมนี่ค่ะคุณผู้ชม
ลงเกาะ
ให้คุณผู้ชมดูนิดหนึ่ง
ค่ะ
อายแชโดว์เนื้อครีม อันนี้ออกสีอะไรคะ
มันเป็นสีออกเหลือบๆมุกๆอะค่ะชมพูเหลือบ
อืม
ค่ะถือว่ามันจะมีเหมือนวิงวิง shimmer shimmer
ชมพู ใช่ ใช่ค่ะใช่
ผสมอยู่ในตัวเองค่ะ Eye Dust ค่ะ
ค่ะเป็น glitter
นี่ค่ะคุณผู้ชม อันนี้มันจะเป็นออกเนื้อสีทองทองมี
ทอง
shimmer ผสม
ลงทับไปเลยที่เราเพิ่งลงสีเมื่อสักครู่
ใช่
ใช้วิธีการกดลงไปเหมือนเดิมนะคะอันที่สองนะคะคุณเพียวก็เลือกเป็นน้ำตาลนี้
กดลงไป อือหือ
ค่ะ น้ำตาลออกธรรมชาติธรรมชาติเนาะ
ใช่
ใช่อันนี้ลงบริเวณ
เนี่ยค่ะ
เปลือกตา ขึ้นไปด้านบนหน่อยใช่ไหมคะ
ใช
อ่า
อ่านี่นะคะให้คุณเพียวเขียนไปเรื่อยๆแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
เราจะยังไม่ให้คุณผู้ชมเห็นทั้งหมดนะเพราะว่าเดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์ไง
อ้าวเหรอ <laughs> กำลังดูเพลินค่ะ
เดี๋ยว ให้คุณเพียวทำไปเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่คุณผู้ชมคะช่วงหน้าห้ามพลาดนะคะในช่วงสวยเซอร์ไพรส์เดี๋ยวจะมีคนมาให้คุณไว้เซอร์ไพรส์ด้วยรวมไปถึงเราจะได้เห็นนะคะว่าเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วสวยขึ้นขนาดไหนยังไงบ้างนะคะกลับมาพบกันในช่วงหน้าค่ะ
ค่ะ ค่ะ